อยากได้คำแนะนำจากคนที่มีความรู้นะครับในเรื่องกฎหมายผมก็เลยต้อง
หัวนะคะเคลียร์ประเด็นนะคะ
มันก็เลยหลายคน
ค้างคาใจนะคะ
เนาะ
อืม จบแล้วเนาะ
จบเลยครับทีนี้
ไม่เป็นไรของพี่อะพี่เข้าใจอารมณ์เข้าใจอารมณ์ เอฟ ซี
เข้าใจเลยสิ
พี่โดนเยอะ
ไม่ใช่เขาบอกว่าเออผมหวยโทรมาคุยกับพี่หลวงนะแค่นั้นน่ะนะจบข่าวเต็มจอเต็มจอ เอฟ ซี เข้าใจนะ เอฟ ซี ลุงพลทุกท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รับชมพี่หลวงนะพี่หลวงเป็นช่องเดียวที่ชอบทะเลาะกับ เอฟ ซี
เอา
เอาจริง
ดูไปสั้น
ว่าเถียงกันกับ เอฟ ซี เหรอครับนั่งเถียงกัน <laughs> ก็คือเห็นไหม อ่าสิ่งที่เราเห็นบางทีมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเด้อ สิ่งที่เราเห็นเนาะ
โอ้ปกติ
อ่าแต่เบื้องหลังเนี่ยเราพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดเนาะ ทางนี้ก็เสียอกเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ อะไรนะมาม่าถ้วยหนึ่งกินก็ไม่หมด
สองคนกินไม่หมดอ่ะ
เครียดเครียดอารมณ์เครียดเนาะ
แฟนผมกินอ่าไม่กินข้าวเลย ไอ้ผมมันไม่เท่าไหร่เพราะว่าผมอะทำผมโดนด่ามามาเยอะอยู่คอมเมนต์
แต่ว่าทางผม
แต่แฟนนี่หนักเลย
หลังคลิปต่างๆมันมันไม่อยากพูดถึงแต่ว่าก็
มาทางนี้หน่อยดิ
ทุกคนได้บทเรียนหมดอ่า พี่ก็ได้ด้วย เพราะว่า
ไม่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 อีกด้านหนึ่ง
เขาก็เข้าใจว่าพี่อย่างนั้นอย่างนี้ เราไปคุยกับพี่โจ้
ครับผม
ทางนี้ก็ด่าพี่โจ้ถูกไหมเออตรงเนี้ย อ่า เห็นไหมครับ เอฟ ซี อย่าเที่ยวไปด่าใครส่งเดช พี่โจ้แกก็เสียใจนะแล้วพี่โจ้ก็แนะนำมาดีตรงไปตรงมานะ ก็พี่พี่หลวงก็ฟังพี่โจ้พูดอยู่ก็เอ๊ะก็ไม่มีอะไรผิด เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องให้เวลาต้องให้เวลา เอ่อ เลิกพูดนะเลิกเลิกไปบอกว่าคนนั้นเสียคนนี้เสีย
ทำช่องไม่โดนด่าเหมือนกับว่าผมก็ปรึกษาแม่ปรึกษาแฟนก็ไม่เห็นมีใครมาด่าแม่ผมนะ เห็นไหมเพราะว่าเขาไม่ได้ทำช่องแต่เรื่องว่าพี่หลวงทำช่องพี่โชทำช่อง คนนั้นทำทำช่องก็เลยโดน
เออ
เข้าใจเข้าใจ
มันเป็นอย่างนั้น
ก็ยืนยันนะว่าอ่าที่ดาบมาไกลไม่ได้อ่ายุยงส่งเสริมหรืออะไรเขาพูดในทางที่ดีนะแล้วก็ในทางแนะนำเนาะ นะครับ ไม่ได้ว่าอันเข้าข้างใครเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะเนาะ ครับ อย่าไปด่าแกเยอะนะเพราะว่าแกก็โดนมาเยอะนะผมผม ผมดูอยู่นะ
ปวดหัวเลยพี่หลวง
อย่าอย่าเด้อเดี๋ยว
ผมก็ไม่ฟังที่พูดอยู่นะพี่ก็ให้คำแนะนำดีนะแต่ เอฟ ซี ก็ไป วานนะ เอฟ ซี กราบงามๆเลยเด้อพี่น้อง นะครับเบาๆแน่นะครับเบาๆแน่นะ
พี่หลวงมีมีคลิปเอ่อที่ที่โมโหนะหลานใครนะวันนั้น
ใครวะ
คืนอ่ะ
ใครวะ
ที่บอกว่า เอฟ ซี มาว่าอะไรนะพี่นะก็เลยโมโห
โอ้ยเยอะเยอะบ่อยเป็นประจำพี่
ผมไม่ค่อยเห็นไงผมเพิ่งเห็นคลิปนั้นแหละ
พี่ไม่ด่ากับใครหรอกพี่ชอบทะเลาะกับ เอฟ ซี แหละ พอทะเลาะกันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ดีกัน เออ <laughs> นั่นอย่างนี้ พี่อยากให้ เอฟ ซี มีสติให้มาก
ใช่ใช่ใช่
เพราะเรื่องมันไม่มันไม่ไม่ใช่อย่างที่เราเห็นหรอกบางเรื่อง อืมความที่ว่าหัวร้อนเนาะอย่างน้องก็ถูกด่าคือ กูไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมมาด่ากู
ใช่ประมาณนั้นใช่ครับ
เออเอ้ยอย่าไปด่าพี่โจ้นะแก้ข่าวแทนพี่โจ้นะครับอ่า ยูทูบช่องหลายๆช่องของลุงพลเนี่ยบ้านลุงพลเนี่ย พี่โจ้ให้คำปรึกษาตามหลักการ
ใช่ใช่ตามหลักการ
อ่าถ้าถ้าคิดจะสู้ก็สู้
ใช่
เห็นไหมถ้าถ้าถ้าจะสู้ก็ไปแจ้งความแค่นั้นแหละ ก็เหมือนกัน วันนี้เราก็ใจเย็นละเป็นบทเรียนซึ่งกันและกัน อ่าทางนี้ก็รับปากเราแล้วเนาะว่าจะเบาลงเบาลงเห็นไหม เพราะจริงๆแล้วเนี่ยตัว YouTube กับ YouTube เนี่ยเขาเขาคุยกันได้ แต่ เอฟ ซี เนี่ยแหละจะคุยยาก เพราะ เอฟ ซี มีความเป็นห่วงเป็นใยสูงมีอารมณ์ร่วมสูง
แล้วก็เยอะด้วย
เออเยอะด้วย
เป็นเป็นแสนคนใครรู้ว่าใครเป็นใคร
ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าคอมเมนต์แรกด่าคอมเมนต์ต่อไปก็ด่ารวดเลยนะ
ใช่
ถ้าคอมเมนต์แรกชมคอมเมนต์ต่อไปก็ชมอ่ะ
ครับผม
มันจะเป็นอย่างนั้นธรรมชาติมัน ก็ฝากให้หนักแน่น เอฟ ซี ลุงพลน่ะถ้าฟังช่องพี่หลวง พี่หลวงจะบอกว่า เอฟ ซี ลุงพลต้องหนักแน่นให้มาก เพราะเรื่องเรื่องบางเรื่องมันอาจจะคิดไม่ถึง ผ่านมาปีกว่าแล้วใช่ไหมนะ สองจะสองปีแล้วเนาะใช่ไหมเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ
หนัก
จะสองจะสองนะ
เออก็อย่างที่ชอบพูดอะดราม่าก็เยอะน้ำตาตกก็เยอะรอยยิ้มความสุขความเศร้ามีหมดอะ
อยู่ด้านข้างนะคะ
ก็ต้องอดทนแล้วก็
ทรงเกียรติขอบคุณ
รอนะ
เจ๊อ้อมอยู่ห้อง
รอให้ ใจเย็นรอให้ความจริงมันค่อยๆคลี่คลายคลี่คลายออก มันทำได้อย่างเนี้ยดีที่สุด ก็ประมาณนี้
ทุกคนอาจจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันไม่ใหญ่จริงครับ แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึก อันนี้ผมยังยืนยันเนาะเออมันแบบรู้สึกไปแล้วอย่างเงี้ยมัน
มันใหญ่อยู่นะหนหวย
ใหญ่นะ
เห็นหวยแอปในด้วย
เรื่องกฎหมายเรื่องกฎหมายเขามองว่าไม่ใหญ่
ใหญ่สำหรับพี่ใหญ่
ใหญ่แล้วโอเค
ถ้าถ้าสมมติรถคันนั้นเป็นรถพี่ล่ะ เป็นรถพี่ใช่ไหมพี่มาจอดปุ๊บแล้วพี่ก็ลงมาทำธุระนู่นนี่เสร็จปั๊บ แล้วมันมีภาพออกคลิปไป ถ้าเป็นรถพี่ล่ะ พี่บอกเมียพี่ว่าพี่จะไปพิษณุโลก แต่รถพี่ทำไมมาอยู่ในกล้องที่บ้านกกอก
มันเป็นเรื่องใหญ่ตรงนี้
ใหญ่
เพราะฉะนั้น
พี่จะตอบเมียยังไง ใหญ่
จะตอบเมียยังไง
อันนี้มีเหตุผล
อันนี้เหตุผลเรื่องใหญ่จริงนะฮะ
ใหญ่จริง
นะครับ
เออ
เออจริงเฮ้ย
ไหนคุณบอกคุณไปพิษณุโลกรถคุณทำไมอยู่ที่บ้านกกอก
เอางานเข้าเลยทีนี้
คำถามจะไปไปกับใคร เออ อย่างนั้นเลย
แล้วถ้าเกิดมีใครเดินลงมาในรถ
เรียบร้อยฟ้องด้วยภาพจบข่าว อ่ะอย่าเครียดอย่าเครียด
จริงๆอ่ะพวกเราเนี่ยคุยกันโอเคนะไม่มีอะไรครับ แต่ไอ้ที่มันยังมีอยู่เมื่อเช้าผมเห็นนะ เอฟ ซี เฮ้ยอย่าไปยอมมัน เอ้าเราไม่ผิดนู่นนี่นั่น ผมบอกตรงๆนะ เอฟ ซี นะคุณไม่ได้เป็นผมนะฮะคุณไม่รู้หรอกนะครับใช่ไหม แล้ว เอฟ ซี ไม่ได้เป็นเขา เอฟ ซี ก็ไม่รู้บางคนก็ เอฟ ซี บางคนก็อย่าไปยอมอย่าโน่นนี่นั่นนะลองมาเป็นกูดิ เออ มึงอ่ะลองมาเป็นกูสิ
นะ
นะแล้วจะเข้าใจนะผมอ่ะไม่ได้มีอะไรหรอกอะไรที่มันจบกันลงด้วยดีผมอยากจะทำนะฮะ
ใจเย็น
ความสบายใจนะฮะ
ใจเย็นใจเย็น
เพราะฉะนั้นผมเห็น เอฟ ซี ไม่เช่าอะไรกันวะ คนจะดีกันก็ไปห้ามอีกโอ้ยสูเนาะ นะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจด้วยนะครับ เอฟ ซี
เชื่อผมยัง
นะ
คนหวยไงบอกให้เชื่อผมยัง
เข้าใจเข้าใจครับ
จริง
ผมก็โดนเหมือนกัน
ผมก็โดน
ผมจะโดนประมาณว่า อันนี้ผมพูดเลยนะผมโดนประมาณว่า ตอนแรกผมว่าจะเอาเรื่อง
เดี๋ยวจบกับคนหวยไม่ทะเลาะกับ เอฟ ซี นะ
แต่พอผมบอกว่าผมจะไกลเกลี่ยก่อน ก็หาว่าผมกระจอกไม่หาว่า
เหมือนกันเหมือนกัน
เลยอย่างเงี้ย
ไม่ช่องผมก็มี
ครับผม
อย่าไปยอมอย่าโน่นอย่านั่นนะครับ
คือผม อันนี้ผมพูดตรงๆนะ เอฟ ซี ไม่ได้ไปขึ้นศาลกับเรา
นั่นแหละ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละ เอฟ ซี ก็เลยไม่เข้าใจ ถ้า เอฟ ซี ไปขึ้นศาลกับเราน่ะ ผมจะพาไปไป มีเงินไปไหม
เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ก็กรุณาเข้าใจตัวทั้งสองฝ่ายด้วยนะเขาก็ไม่ใช่ว่าเขายอมนะผมก็ยอมแล้วไม่ใช่ว่าไอ้อย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่างเดียวเนี่ยมันโมแมนพี่น้องมันมันเกลียดกันสองคนนี่เลย นะ
เราก็เคยได้ยินแต่ว่า YouTube สายฟาด ทีนี้เราก็จะได้ยินว่า เอฟ ซี สายฟาดเลยทีนี้ เอฟ ซี
ใช่ไหม
คอมเมนต์ฟาดอย่างเดียว
อันนี้ผมบอกตรงเลยนะ ตอนที่ผมไป ไปถอนถอนแจ้งความผู้กองแนะนำผมแบบนี้ว่า S ไม่ว่าจะ เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนบ้าน หรือว่าคนในครอบครัวก็แล้วแต่ส่วนเดียวส่วนใหญ่ก็เป็นคนอื่นที่แบบที่แบบมายุเราใช่ไหมล่ะมายุเราให้แบบเราไปตามกระบวนตามกฎหมาย อยากให้มัน
ก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ
มัน ด้วยความยุติธรรมแบบใช้กฎหมาย มันก็ดีผู้กองบอกว่าดีมาก แต่ว่าคนที่ยุเรายุยงเราเนี่ย อาจจะดีแค่วันสองวัน ตอนที่ดำเนินการเรื่องไปขึ้นศาลใช่ไหมล่ะ
ที่เหลือเขาเครียด
หลังจากนั้นไปจะเหลือใครผู้กองบอกว่าเหลือแค่เมียกับแม่เราเท่านั้นแหละ
ถูกต้อง
นั่นแหละผมก็เลยเข้าใจเลยว่า มันจริงเหมือนที่ผู้กองบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเกิดเรื่องปุ๊บผมเชื่อฟัง เอฟ ซี เชื่อฟังใครก็แล้วแต่ที่แบบพยายามที่จะให้ผมขึ้นศาลให้ได้เนี่ย
ยุยุยุ
นั่นแหละครับ ยุก็คือผมก็
มันน้อย
เหนื่อยแล้วก็เสียเงินเหมือนกัน ฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี ไม่ได้เสียเงินเพื่อนบ้านผมไม่ได้เสียเงิน
เพราะฉะนั้นเรามีมิตรดีกว่ามีศัตรู
แม่แหม่ม
นะ
แล้วค่ะแม่พีนะจ๊ะคุณ
แม่
ก็อยากให้จบลงด้วยดี
ครับผมครับ โอเคเนาะเข้าใจเนาะ
ถ้านั้นเข้าใจ เอฟ ซี อย่าไปด่าเขาอย่าไปด่าอย่าไปต่อว่ากันเลยนะนะตอนนี้เข้าใจกันแล้วก็เข้าใจกันมั้งเพราะว่าคนที่ไม่สบายใจคือผมทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะครับทางครอบครัวเขาก็ไม่สบายใจครอบครัวผมก็ไม่สบายใจ
ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยที่คนนี้ก็คอยเครียดไปด้วย
ใช่ครับ
ทุกอกทุกใจไปด้วย
เพราะฉะนั้น
ตอนนี้นะคือเคลียร์ปุ๊บจบติ้งสวย
ติ้งเลยนะ
ใครเรื่องอะไรเหรอ
ทีนี้ไปมาหาสู่ก็เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
จอดตรงนี้เลยรถเนี่ยจอดตรงนี้เลย
ได้
อ๋อดีใจที่เขาเคลียร์กันได้
จะไปจะมาคราวนี้ก็จอดนี่ปุ๊บเดินมา
คุยขึ้นหัวข้อเมื่อกี้นี้ติดเหลืองนะคุณนันทวัฒน์ก็เลยเปลี่ยนหัวข้อใหม่นะ
เชิญไปขึ้นบ้านใหม่เชิญทุกคนไป
โอ้ ดีดีดี
นะฮะแล้วก็เชิญลุงไปด้วยนะบอกกันเกินไว้ล่วงหน้าแล้วแต่ไม่รู้ว่าปีไหนนะ
แล้วค่ะแม็กเนาะ
นะผมผมผมบอกไว้ล่วงหน้าแล้วนะประมาณกี่ปีไม่รู้นะ
อ่ะก็คงมีประเด็นนี้นะแล้วไปไหนต่อเนี่ย
สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพี่คุณอนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อ่าสวัสดีค่ะแม่พี่สวัสดีค่ะคุณแม็กนะคะ แล้วก็ที่ เอฟ ซี ที่ช่วยนะคะอ่า
ทางโน้น
ซื้อนะคะดูทินแซ่
จะเรียกไปตรงไหน
สามสามแยกแรกที่จะมามาจากเตางอยแล้วเราเลี้ยวมา
แล้วก็
มุมมุมนั้นน่ะ
กินทีพีลุงนะคะ
เออ
ผ่านช่องทีกระป๋องนะคะขอบคุณมากนะคะ
แล้วคุณแม่
ลำแล้วลำแล้วรอลำแย่งฝน
ข้าว ข้าวนี่อาหารเที่ยงอาหารทุกมื้อพี่ได้รับอนุเคราะห์จากเอ่อแม่ออฟนะอาหารทุกมื้อหิวเมื่อไหร่ก็ไปได้เลยสำหรับพี่กับทีมงานเพราะว่าเป็นเจ้าภาพดูแล
นั่งคุยกันได้ได้ก่อนนะ
เออ
นั่งคุยกันแบบชิวๆนะ
ตรงไหนล่ะ ตรงนี้มันไม่มีที่นั่งเล่นเป็นส่วนตัวนะหรือกล้องอยู่เออจะไปเยี่ยวจะไปเยี่ยวยังมองเลย
ที่ส่วนตัวแต่คุยกันเล่นๆนะครับ
เออ
ไปไปเดี๋ยวไปคุยกันบ้านผู้ใหญ่ดีกว่าเดี๋ยวไปทำกับข้าวด้วย
เออเอาไปไปไปบ้านผู้ใหญ่
นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำกับข้าว
อย่าลืมลาบดูเด้อ
เดี๋ยวจะไปทำลาบกินกันเนี่ยพอดีเลยเดี๋ยวทำเสร็จก็ได้กินครับพี่นะเดี๋ยวทำลาบที่บ้านให้กิน
ครับไปโน่นเลยจะได้แบบได้คุยกันได้ทำความรู้จักกัน
อ่าได้ได้ได้
คุยกันสบายๆชิวๆแบบไม่ต้องมีกล้องอะไรเนาะ
แต่ตะกี้พี่คุยกับคุณแม่แล้วคุณแม่สบายใจมาก
ไปเลี้ยงหมูกระทะ
ครับโอเคเนาะ
เออ โอเคเนาะ
ได้นะกินแล้วเปล่าหมูกระทะเดี๋ยวผมเลี้ยง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ได้ได้ได้
เมื่อคืนก็กินกันแล้วกินกันเมื่อคืนแล้วกินอยู่นี่แหละแถวเขาวงนี่แหละ
ใช่ข้างในได้หมดไม่ด่าใครอีกแล้วนะต่อไปนี้เพราะว่ามันเกิดบางบางส่วนหนึ่งมันก็เกิดจาก
ขอเวลาอีกสามนาทีนะครับ
ไป
เนี่ย
เขาไม่สบายใจ
ใส่เสื้อซองดูฮีมาเนี่ยซองดูฮีจะโดนด่าก็ไม่รู้เนี่ย
เอาเหรอ
อย่าไปด่าซองดูฮีนะเพราะว่าผมเป็น เอฟ ซี เขาอันนี้ผมเป็น เอฟ ซี ซองดูฮีนะจะไปด่าเขา
ผมชอบนะซองดูฮีจริงผมชอบเขามาก
อันนี้อย่าอันนี้อย่าไปโยงนะอย่าไปโยงซองดูฮีนะเดี๋ยวแย่เลยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไลฟ์ที่บ้านแม่ผู้ใหญ่ต่อนะครับเออเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวกินนะครับ
ไม่ต้องเครียดต่อไปแล้ว
เดี๋ยวไปทำเดี๋ยวไปทำกับข้าวเอ่ออาหารเหนือนะไปทำลาบเพราะว่าเอ่อแม่ผู้ใหญ่ซื้อเนื้อมาแล้วนะครับคุณน้อยเดี๋ยวขับรถตามผมไปเลยขับรถตามผมไปเลยเดี๋ยวไป
บ้านผู้ใหญ่
บ้านผู้ใหญ่บ้านเออเดี๋ยวจะไปทำลาบ
ครับ
ทำให้กินทำลาบให้กิน
เดี๋ยวจะได้คุยกันแบบเล่นๆแบบไม่ต้องมีกล้องนะคุยกันเล่น
อ้าวผมว่าบอก เอฟ ซี ว่าจะไลฟ์อยู่
ๆถ้าไลฟ์ก็ไลฟ์
ไลฟ์ก็ได้นะไม่เป็นไรหายแล้วไม่ด่าใครช่องเราไม่ด่าใครแล้วพี่บ่าวครับโชว์หล่อเลยครับ
ก็โชว์อยู่
เอาแล้วนะ
ดูคอเขาบอกโชว์ดูคอ
โชว์ลูกคอเฮ้ยโชว์หล่อเดี๋ยวผมขออีกสามนาทียังไม่ครบชั่วโมง
อ้าว
ยังไม่ครบเหรอ
มาไม่ถึงอ้าวให้ให้สองนาทีสุดท้ายผมให้ดูสาวสวยก่อนนะครับ
จะแตกมาแล้วค่ะ
แต่กลัว
พี่หอมพี่หอม
เออถือว่าพอได้แล้วนะ
พี่กันนะครับ
เมื่อก็ให้อันก็เรียนลำน้ำพุลูก
โอ้ผมเอาแล้ว
เราภาษาเจ้าสิบ่มา
อันนี้มาเดี๋ยวก็มา อันนี้ไงมาอะไรนะ
เข้าใจ
มาเอ่อออกพรรษาทำบุญกฐิน อีกสามสามนาทีนี้ผมมอบ ผมมอบหน้าที่ให้ทนายคนสวยนะครับเอาฝากฝากหน่อย
ฝากช่องทนายแคทแคทลอเยอร์ด้วยนะคะ
ตำนาน
ช่องพี่อิสระนะคะ ตอนนี้พี่ตอนนี้แคทต้องฝากช่องกับพี่อิสระ
นี่นี่มันมันมันจะย้อนแสง
ต้องฝากช่องกับพี่อิสระแล้วนะคะเพราะว่าพี่
เกินไปเกินไป
หลังกล้องคุณสิบแปดล้านยี่สิบสี่ล้านไม่ได้พี่
เสียงหัวเราะพี่อิสระนะคะ
กลุ่มใหญ่
สวยไหมครับ สวยไหมครับก็ตะกี้ผมสังเกตแล้วครับเขาแบบเขารีบรำมากเลยนะครับเขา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 กลัวเอ่อเขากลัวสีที่ทาไว้ไหลนะครับ
แหมเขาให้เราครั้งเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่แว่นเลยมาตรฐานมาตรฐานที่ดา
ไม่
สามรอบ
รำสามรอบฝนมันกระนำใส่นะก็ได้แค่รอบเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกภาษากลับมารำอีกสองรอบเออมีแต่คนบอกสวยสวย
อืม
น้องเจ้า
action หน่อย
ยังคิดว่ามา
โอเคโอเค เดี๋ยวครบแล้วครบครบชั่วโมงแล้วขอลงก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ ไปเจอกันที่เอ่อบ้านแม่ผู้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวนะบ๊ายบายนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านแม่ผู้ใหญ่นะครับ
ครับผมคุณอมพร
ชุดนี้เป็น
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้น้องโกโกไลกำลังแก้ essence ให้ช่องทนายแคท
ครับผม
สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ช่อง
essence มันเป็นปัญหาใหญ่เลยนะถ้าไม่เก่งไม่มีความรู้
เห็นแม่ที่ช่องผมหน่อยนะทนายแคทพอมาพอมาแรกเห็นเอาปิดหน้า
ขอขอเดินทางเลยนะครับ
ให้ช่อง
ผมก็นึกว่าน้องนกยูงบอกหรอกครับ
ไม่ใช่น้องนกยุงนะทนายแคทนะคะ
ทนายแคทไลฟ์ไหม
มาว่าไม่
ทนายแคทไม่ได้ไลฟ์
ไลฟ์ไม่ได้
แก้ไขคุณเอเซน
กำลังเคร่งเครียดกับการ
ทนายแคทไม่ได้ไลฟ์นะคะ
เราไปบ้านแม่ผู้ใหญ่
คุณกัลยาณีสวัสดีครับ
น้องน้องแก้ไขให้อยู่
คอยเห็นทุกคนมีความสุขดีใจนำเด้อ
เข้ามาแล้วก็
ขอบคุณมาก
ป้าสมร
สวัสดีคุณฝนสวัสดีคุณกัลยาณี
โอ้ยไม่ได้ใส่เลย
วันนี้มันแบตจะหมดแล้ว
เอาเหลืองอีกแล้วมันเป็นอย่างเหลืองอีกแล้วเหลืองเหลืองอีกแล้วโอ้ยลูกไลฟ์ก่อนนะคะติดเหลือง
จะได้ลงครับผมเอาอีกสองไลค์
อยู่นี่ด้วยกัน
หนึ่งไลค์